ในยุคสมัยที่โซเชียลมีเดียเป็นทั้งเพื่อนสนิทและศัตรูร้ายเรื่องราวความรักจากโลกออนไลน์ จึงไม่ได้มีเพียงความสวยงามเสมอไป ดังเช่นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี ซึ่งต้องเผชิญกับสถานการณ์สุดป่วนเมื่อหญิงสูงวัยรายหนึ่งที่คลั่งรักในตัวเขาถึงขนาดบุกมาตามตื้อถึงหน้าบ้านเพื่อขอแต่งงานและมีลูกด้วย เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นจากความสัมพันธ์เพียงชั่วคราวบนโลกออนไลน์ แต่กลับกลายเป็นความคลั่งรักที่หญิงคนนี้สร้างขึ้นในใจตัวเองหญิงวัย หกสิบ ปีรายนี้เคยเป็นเพียงลูกศิษย์ของแม่หนุ่มคนดังกล่าว แต่กลับรู้สึกประทับใจในตัวชายหนุ่มอย่างมาก จนถึงขั้นตามตื้อขอความรักมานานกว่า สอง ปีแม้ฝ่ายชายจะปฏิเสธมาตลอด เหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางคือการที่หญิงคนนี้ได้เดินทางจากกรุงเทพมาถึงอุดรธานีอย่างไม่คาดฝันเธอตรงดิ่งไปที่หน้าบ้านของหนุ่มผู้เคราะห์ร้าย พร้อมกับหอบหิ้วกระเป๋าเดินทางมาอย่างมุ่งมั่น และยืนยันว่าต้องการขอแต่งงานและขอมีลูกด้วยทำให้หนุ่มคนนี้ถึงกับตกใจ และหวาดผวาอย่างหนัก เรื่องราวดูเหมือนจะจบลงด้วยดีเมื่อเพื่อนบ้านและเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาร่วมไกล่เกลี่ยแต่เรื่องราวก็ยังไม่จบแค่นั้นหญิงคนนี้ยังคงพยายามกระโจนเข้าหาชายหนุ่มจนเสื้อขาดทำให้ต้องมีการกันตัวออกไปอย่างทุลักทุเลก่อนที่เธอจะยอมเดินทางกลับไปในที่สุด หลังจากตำรวจใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนานพอสมควร แม้เรื่องราวจะฟังดูเหมือนเป็นเพียงข่าวสั้นๆที่น่าขบขันบนโลกโซเชียลแต่แท้จริงแล้วมันได้สร้างความกังวลและความไม่สบายใจให้กับชายหนุ่ม และครอบครัวเป็นอย่างมาก เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หญิงคนนี้ตามมาสร้างความวุ่นวายแต่ยังเคยบุกไปแจ้งความกับตำรวจในพื้นที่ว่าถูกเขาหลอกไปมีสัมพันธ์แล้ว ไม่รับผิดชอบอีกด้วย เรื่องราวนี้จึงเป็นบทเรียนที่สะท้อนให้เห็นถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้จากความสัมพันธ์บนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะเมื่ออีกฝ่ายมีความคลั่งไคล้จนเกินขอบเขต จนกลายเป็นพฤติกรรมที่คุกคามและอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ในที่สุด จากเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเป็นเพียงเรื่องตลกบนหน้าฟีดข่าวหนุ่มอุดรที่ตกเป็นเหยื่อของการถูกคุกคามติดตาม ต้องเผชิญกับอีกด้านหนึ่งของเรื่องราวที่ไม่ใช่แค่ความฮาแต่คือความจริงอันน่าหวาดหวั่นที่ยังคงดำเนินต่อไป แม้หญิงสูงวัยจะยอมกลับไปแล้ว แต่คำถามที่ค้างคาอยู่ในใจของใครหลายคนรวมถึงตัวชายหนุ่มเองก็คือ แล้วหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การคุกคามครั้งเดียวแล้วจบไปแต่คือเงาที่ตามติดชีวิตและอาจขยายวงกว้างจนยากจะควบคุม ผลกระทบที่ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กับตัวชายหนุ่มและครอบครัวเท่านั้นแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างในสังคมและกฎหมายไทยความปลอดภัยส่วนบุคคลกลายเป็นสิ่งที่เปราะบางในทันทีเพราะแม้จะมีการแจ้งความตำรวจเข้ามาไกล่เกลี่ยแต่ก็ยังไม่มีกฎหมายที่เอาผิดกับการกระทำในลักษณะการติดตามคุกคามได้อย่างตรงไปตรงมา ชายหนุ่มต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวงไม่รู้ว่าหญิงคนนี้จะกลับมาเมื่อไหร่ จะมาในรูปแบบไหน หรือจะสร้างความวุ่นวายอะไรอีกในอนาคตการใช้ชีวิตที่เคยเป็นปกติกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด ต้องคอยระแวดระวังทุกย่างก้าว จนกระทบกระเทือนถึงสภาพจิตใจอย่างรุนแรง บทเรียนราคาแพงสำหรับสังคม เรื่องราวนี้เป็นเหมือนกระจกที่ส่องให้เห็นถึงอีกด้านหนึ่งของโลกโซเชียลการคุกคามและรุกล้ำความเป็นส่วนตัวไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปและที่น่ากลัวไปกว่านั้น คือทัศนคติของสังคมที่มองเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องตลกการนำไปทำเป็นมีม หรือคลิปตลก อาจทำให้ผู้ที่ถูกกระทำรู้สึกอับอายและไม่กล้าขอความช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้สังคมได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว และเป็นแรงผลักดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหันมาสนใจ และหามาตรการทางกฎหมาย เพื่อคุ้มครองผู้ที่ถูกคุกคามอย่างจริงจังมากขึ้น เพื่อไม่ให้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีกในอนาคต ขอบพระคุณท่านที่รับชมคลิปทุกท่าน ขอความกรุณากดติดตามและระฆังแจ้งเตือน เพื่อให้ช่องเซียงหมาน story ได้รับใช้ท่านในคลิปถัดไป ขอบพระคุณครับ